สวัสดีครับอยู่กับผมสอง BUM ครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เราจะมาพากย์ PES อีสานครับพี่น้องมื้อนี้ นักเตะไปเบิ่งนักเตะเฮากันเลยครับ นี่ครับตัวเก่งของเฮาครับกองหน้าครับฟิลิปโปอินซากิครับพี่น้อง แล้วก็ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของเฮาครับโทมัสมุลเลอร์ครับพี่น้อง นะครับเราไปพากย์อีสานมันๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเลยครับ นี่ก็บักเนียงว่าพอบักจอยบ่พี่น้องบักนี้ ตัวเปิดได้นี่บักนี้พี่น้อง รหัสกำลังปั่นพี่น้องเอ้ย แพ็คฟิวเจอร์ก็บ่มาเนาะพี่น้องเนาะเซ็งเนาะ ไปไปเบิ่งในเกมมันเลยครับ พากย์อีสานม่วนๆกันเลยครับเนาะ แต่ผมบอกยังของผมนี่ครับ <laughs> มาครับพี่น้องกำลังรอครับ นี่เฮาก็เล่นกับบอทนะครับเนาะเพราะว่า โทรศัพท์มันแหลกครับลงแหล่งครับพี่น้อง เอาพอครับอินเตอร์มิลานครับ ส่วนทีมของเราเป็น คอนตาโซเลซัปโปโรอิหยังกะบ่ฮู้ครับ มาครับเดโกเคลียร์ให้บอสโบโซวิตโบโซวิตมาที่มิลานสกิเนีย มาครับอิซากิเข้าไปแย่งบักอิหยังนี่ ไบลอตติ โมเมนไบลอตติตัวนี้พี่น้อง ไปเลยซิดครับแล้วพอบักจอยครับพี่น้อง พอบักจอยแท่งพอบักจอยแท่งอินซากิพี่น้องอินซากิ
Gol!
อินซากิครับฟิลิปโปอินซากิกองหน้าตัวเก่งของทีมผมนะครับ ภาคอีสานภาคไทยไปนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งภาพสายเทือครับ พอบักจอยแทงมาอินซากิครับพี่น้อง พอบักจอยเฮานี่เป็นสายเปิดอยู่แล้วครับสายแทงครับนี่ครับพอบักจอย แทงลูกนี่ อินซากิเฮาก็รุดครับ อืมถ้ายิงว่าเขานี่เอิ้นบักปอบไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับอินซากิของเราครับ ไม่ดีใจก็พอจอยเลยพี่น้องจังหวะนี้ มาครับเอเดนเซโกมาที่มิลานสกิเนียครับ อินเตอร์มิลานกับบุกไว้ซาวฮันโนกูครับ ซาวฮันโนกูแต่ว่าบักนี้กับบ่ฮู้ครับบักแบ็คของเขา บักอีหยังนี่ครับผมกับบ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับ บักบาซิลของผมครับนี่แทงไปที่โทมัส โทมัส โทมัสยิง โทมัสมุนเลอของผมครับหรือ เอื่นภาษาอีสานกับข้าวต้มมัดนี่แหละพี่น้อง มาดีใจกับอินซากิของผมครับอืม บักเบอร์แปดบราซิลผมนี่แท่งดีแห่งเลยพี่น้อง เบิ่งดีนะครับแท่งมามุนเลอเขาก็ หักนิ่งหักเลยพี่น้อง โหดโหดครับพี่น้องเอ้ย ถ้าฟิวเจอร์นี่ยังโหดเลยครับโทมัสมุนเลอ ดูภาพสายเทือครับมุมนี้ครับ อืม โหดคมพี่น้อง อินซากิบอกว่าคมมากลูกน้องเอ้ย ตัวตำนานของเราครับอินซากิ ไปแล้วครับเซโกเคลียร์มาให้โบโซวิทโบโซวิทให้มิลานสกิเนีย มิลานสกิเนียบ่นี่ ยอเรนเต ยอเรนเตลูกพ่อ โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยเออบักเอียงนี่ขาแจ๊ะวิลสุดเอียงกับบ่ฮู้คือกันครับ อีริกเซนครับอีริกเซนแบ็กครับ พอบักจอยเข้ามาแล้วครับ พอบักจอยพอบักจอยโซโล่โซโล่อือหือหล่อพร้อมครับพอบักจอย พอบักจอยคอดบอลคอดบอลอือเปิดที่ขี่นี่พี่น้องเอ้ยบักฮานี่ พอบักจอยเข้าพี่น้อง มาที่พอบักจอยพอบักจอยโอ้ชาวฮันโนกู คอเลอา โกเกะโกเกะยอเรนเต ยอเรนเต ยอเรนเตอือหือยอเรนเตพี่น้องเรียนซาโพด มาที่คอเลอา เปริซิตปาสลิดบ่นี่ บักปาสลิดจะไปใส่ยอเรนเตบอก บักปาสลิดพี่น้อง แทงมาที่พ่อบักจอย พ่อบักจอย อือเอาพ่อบักจอยยังได้ ยังได้ก็โยนนี่แหละ อือ ฮันนาโนวิดปัดได้ครับ แล้วโบโซวิด ปาสลิดครับ อีวานเปริซิตหรืออีวานปาสลิดนะครับพี่น้อง มาอิลิเซนแบ็ก พอจอย ส่งไปให้ยอเลนเต ยอเลนเตคอร์ดคอร์ดอิซากิโคกนี่แหละอือติดเฮ้ยเฟกซอตเฟกซอตพี่น้อง อือสกีเนียครับพี่น้อง มิลานสกิเนียคือหัวแท้พี่น้องเลย มีแบ็กตัวเก่งของอินเตอร์เลยครับ แล้ว บักเนียงนี่ดุมฟรีครับ ดุมฟรีเจอเจอแย่งครับมันเลอะ มันเลอะมันเลอะลูกพ่อ เปิดพ่อบอกจอย พ่อบอกจอยพี่น้องเอ้ย เบอร์สิบอุตส่าห์เอาเบอร์สิบไปพ่อบอกจอยพี่น้องมงออกเลยครับ พ่อบอกจอยโอ้ยตัวเก่งตัวห้าของเฮาครับพี่น้องตัวนี้ ฮันนาโนวิทครับ อีริกเซนครับอีริกเซนมง อืมเฮาอย่าเพิ่งไปเล่นครับมันสีฟ้าครับ ออกมาที่ปาสลิดปาสลิดมึงถือไสปาสลิด ปาสลิดบ่นี่ชาวฮันโนกู ยอเลนติยอเลนติโอ้โหยอเลนติฟ้าว ชาวฮันโนกู ปาสลิดบักปาสลิดมึงถือไปไส ปาสลิดได้พี่น้อง อือหือพอบักจอยอุ้ยพอบักจอยพี่น้อง พอบักจอยอื้อพอบักจอยโดดเด่นยอเลนติยอเลนติแทงมาที่อินซากีครับ ฟิลิปโปอินซากีโอ้โหส้นเสาพี่น้องเลย แล้วมันเลอะ มันเลอะอู้ยอุ้ยอุ้ย ก็จบครึ่งแรกไปแล้วครับพี่น้อง ทีมเฮาก็นำอินเตอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ สถิติเฮาครองบอลน้อยกว่าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็บ่ฮู้ครับเฮาบ่เก่งภาษาอังกฤษครับ เฮามาเบิ่งการเปลี่ยนตัวกันเลยครับ นี่ครับมาเบิ่งพอบักจอยครับเล่นดีตัวละมื้อนี้ พอบักจอยก็เล่นดีพี่น้อง ไปเริ่มเครื่องหลังกันเลยครับ นี่ครับอินซาวกี่ห้องเสร็จเคลียร์ครับเคลียร์ลูกเล่นก่อนมาที่โกเก้ครับ มวยขนมเลยครับบอลโกเก๋เลยครับโกเก้ครับ นี่ มานัส มานัสบันหรือบักนัดครับพี่น้อง แทงไปให้พ่อบักจอยอีล่ะ อุ้ยบักปอบเอ้ยบักมานัดพี่น้องเอ้ย พ่อบักจอยก็ซาพะโลพี่น้อง ปลาสลิดทุ่ม ปลาสลิดปลาสลิดอืม มีร้านสกิเนียไปใส่ เราต้องลงแดนพี่น้องโกเก โกเกโกเกโกแกะ ไปบ่ได้พี่น้อง นิโกโลบาเรลล่าครับ ปลาสลิดปลาสลิดมันจะไปใส่มานัดบักมานัดแท่ง พอบักจอยแท่ง ยอนเลเตยอนเลเตยอนเลเตล็อกอุ้ยอุ้ยบักฟ้าพี่น้องเอ้ยจาน ลุงพ่นบ่ลุงพ่นบ่นี่มาติเนตบ่นี่ ลุงพ่นสิไปใส่มาติเนต ยังอินซากิของเขาครับอินซากิแท่งมาดิมันเลยครับ โทมัสนี่ข้าวต้มมัดมันเลย ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดมันเลยอู้หู ยัดเสาแรกเลยพี่น้องเอ้ยลูกนี่ โคตรคมพี่น้อง ในนาทีที่หกสิบครับสามประตูศูนย์ครับจากข้าวต้มมัดมุลเลอร์ครับพี่น้อง กัปตันทีมเบอร์ยี่สิบห้าของเราครับตัวแบกนะครับตัวนี้ ซื้อมาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสามสิบล้านปอนด์พี่น้องเอ้ย ยิงโคตรคมครับ ดูภาพซ้ายซีครับ เสาแรกเลยครับฮันนาโนวิชบอกยิงอย่างนี้ให้พ่อมารับเถอะฮันนาโนวิชบอกครับ อือหือโทมัสมุลเลอร์พ่อบอกจอยก็ไม่ดีใจกับเขาพี่น้องเอ้ย โถห้าเขาให้พ่อบอกจอยพี่น้อง พ่อบอกจอยนี่เขาซื้อมาหาสิบล้านปอนด์พี่น้อง ดุมฟรีดุมฟรีจะไปใช้ ดุมฟรีป่ะนี่ดุมฟรีเจอแย่ง นี่บักปอบของเขาครับบักบักปอบบักปอบของเขาอือหือ บักปอบบักปอบของเขาพี่น้อง กดนี่แหละอุ้ยบักปอบสมซื่อพี่น้องยิ่งกับขามข้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวการผิวของบักปอบของเขาครับเบิ่ง อือหือให้เบอร์แปดเบอร์หนาต่ำไม่ได้พี่น้อง ซ้ำเป็นศูนย์พี่น้องเอ้ย โอ้ยดึงมาสามสิบล้านปอนด์ครับบักนี่ เหรียญประมาณสามบาทพี่น้อง มาแล้วครับบัด โบโซวิท บาเลล่า ดุมฟีดุมฟีจะไปใส่ แบ็กตัวเก่งของอินเตอร์มิลานนี่เลยครับดุมฟีครับ มาที่ปากตมมัดมุนลือ ข้าวต้มมัดมุนลือไป โยนไปอินซากินี่แหละพี่น้องอินซากิมงอุ้ยซาพูด ซาโพดครับเอาไหมครับอินซากิตัวเก่งตัวห้าของเขาครับ แล้วมาที่ปาสลิดครับปาสลิดบ่นี่ ปาสลิดเอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นเออสวยสาวฮานุกูแทง ลุงพ่นสาวบ่ลุงพ่น ไปแทงไปหาพ่อบักจอย พ่อบักจอยของเราครับพ่อบักจอย สี่แล้วอินซากิสี่แล้วพ่อบักจอยโยนโยนโอ้ อุ้ยอุ้ยจะไปเสียบโกวะพี่น้องเอ้ย เปิดเคียเถอะ พ่อบักจอยว่า ซ้ำนี้ ฝึกมาอย่างดีสามสิบล้านปอนด์ นี่หาซิบแล้วพี่น้องลงนะ ตัวแพงไงพอจอยหลากมาสามสิบล้านสี่สิบล้านปอนด์พี่น้อง มาไหมโอ้มาถึงพอจอย นะครับโบโซวิทโบโซวิท นี่บักปอบของเขาครับบักปอบของเขาแทงมันเลอะยอเรนเต ยอเรนเตพี่น้อง มันเลอะอื สามสิบล้านปอนด์ในมันเลอะเฮานี่ เล่นมาเป็นสามบาทพี่น้องโกแกะ โกแกะแทง โกแกะอือหือมันเลอะสปีดอือหือเอาสปีดได้ครับมันเลอะ อินซากิอุ้ยเขาในเพื่อพี่น้อง ก็จบเกมไปเลยพี่น้อง อินเตอร์มิลานแพ้ซัปโปโรไปศูนย์ประตูต่อสามครับ ก็จบเกมไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้พาคย์อีสานก็จบไปเพียงซ้ำนี้แล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเด้อ ผมก็ลาไปเพียงซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ